พูดคุยกันต่อหน้าหรือเปล่า และให้ศศิวิมลช่วยอัดคลิปให้ นายโชคดีนะ ที่ได้ศศิวิมลเลี้ยงดูมาจนโต และได้เป็นคนดีอย่างศศิวิมล ทั้งๆที่ ทั้งๆที่นายต้องเกิดมาจากสิ่งที่เหี้ยที่ฉันทำ ฉันขอให้นายมีชีวิตต่อไปนะ มีชีวิตที่ดี กับไตใหม่ที่ฉันให้
ขอบคุณนะครับคุณชนิน ที่มอบไตให้ผม ผมอโหสิกรรมให้คุณครับ
ครูครับ ผมอยากจะขอโทษครู ขอโทษนวินะครับ ที่ผมทำให้ ต้องเดือดร้อน คอยช่วยเหลือผมมาตลอดครับ ผมขอโทษที่ ผมก้าวร้าวใส่ครู ผมสัญญานะครับ ต่อจากนี้ผมจะเลือกทางที่ถูกครับ
ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะกันดี
ครับ ขอบคุณนะครับนวิ
นวีคะ ช่อขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่นวีคอยช่วยพวกเราสองคนมาโดยตลอด ขอบคุณจริงๆค่ะ คี
คีดีใจนะ ที่ช่อกลับมาเป็นช่อการคนเดิมของคีแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เริ่มต้นกันใหม่นะ
ใจเรามันเป็นเพียงแต่เนื้อแค่ก้อนหนึ่งมันจึงมีเวลาจะอ่อนแอ
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย